โอเค สวัสดีครับ พบกับ T-Style Channel นะครับ Channel ที่จะมารีวิวสิ่งของแล้วก็ของต่างๆที่ได้ใช้นะครับ วันนี้ลงทุนครับในช่วงสถานการณ์โควิด ไปซื้อ Pulse Oximeter นะครับ เอามาทดสอบได้มาจาก Shopee นะครับ ก็เห็นว่ามีคนซื้อค่อนข้างเยอะเป็นพันคอมเมนต์นะครับ ก็เลยลองกดสั่งซื้อมาดูนะครับ เห็นราคาไม่แพง แล้วก็อยากรู้ว่ามันเป็นของปลอมหรือของจริงนะครับ แล้วก็เอามารีวิวให้เพื่อนๆนะครับ ที่สนใจอยู่ในช่วงนี้นะครับ ว่ามันมีวิธีการดูวิธีการทดสอบของของแท้ยังไงนะครับ ของไหนที่มันใช้ได้หรือใช้ไม่ได้ต้องทดสอบแบบไหน วันนี้เราจะมาดูให้มาทำให้ดูนะครับ โอเค เบื้องต้นเราก็มาแกะกล่องนะครับ ตัวเนี้ยตัวกล่องนะครับ ให้ดูตัวกล่องก่อนแล้วกันนะครับ ตัวกล่องเนี่ยก็มีแค่รูปตัวสินค้านะครับ ข้างหลังก็โล้นๆนะครับ ข้างๆก็ไม่มีอะไรบอกนะครับ มีแค่บอกว่าต้องใช้ตัวถ่านแบบไหนเป็น สาม เอ สองก้อนนะครับ แล้วก็วัดอะไรได้บ้างนะครับนะครับ ก็มาดูนะครับ ตัวนี้ผมถอดมาทดสอบแล้วนะครับ เดี๋ยวเป็นยังไงมาดูกันนะครับคลิกเปิดกล่องนะครับ เราก็จะแถมตัวสายคล้องมาให้นะครับ แล้วก็ตัวสินค้าเปิดก็จะมีสินค้า มีสายคล้อง แล้วก็มีคู่มือนะครับ คู่มือบางมาก แทบไม่มีอะไรเลยนะครับ ก็จะมีเท่านี้นะครับ ตัวสินค้าเนี่ยมันเป็นตัวสินค้าที่ดูภายนอกดูสวยนะครับ โอเคนะครับ ตัวสินค้าตัวนี้เนี่ยมีชื่อรุ่นว่า jzk เก้าสองสี่ศูนย์ ตามหน้าสินค้าที่ขายในหน้า Shopee นะครับ ตัวนี้เนี่ยผมได้มาในราคา สองร้อย กว่าบาท จริงๆมัน สี่ร้อย กว่าบาท ลดเหลือ สามร้อย กว่าบาท แล้วก็ใช้เหรียญลดลงไปอีกนะครับ เหลือ สองร้อย กว่า ตัวนี้เนี่ยดูภายนอกดูดีนะครับ แต่งานประกอบกอกแกกครับ ได้ยินเสียงไหมครับ มันก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กนะครับ ก็คือไม่เรียบร้อยเลยนะครับ โอเค เรามาดูกันต่อนะครับ ว่ามันเป็นของแท้ของก๊อปใช้งานจริงได้หรือเปล่านะครับ ก็ผมได้เตรียมฐานมาไว้แล้วนะครับ มันก็จะมีบอกว่าต้องใส่ถ่านหันทางไหนอยู่ตรงนี้นะครับ ในกล้องอาจจะมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ มันต้องส่องแสงพอสมควร คือทำมาแล้วไม่ค่อยชัดเจนนะครับ โอเค พอเสียบเข้าไปปุ๊บ มันก็จะติดขึ้นมาแบบนี้นะครับ โอเค เราปิดฝาโอเค เนี่ยครับ งานประกอบไม่ค่อยดีเลยนะครับ ก็ในส่วนของวันนี้เนี่ย เราจะมาดูว่ามันทดสอบได้จริง วัดได้จริงไหม ตัว Oximeter เนี่ย หลักๆ คือจะวัดค่าอัตราการเต้นของหัวใจ แล้วค่า เอส พี โอ ทู ที่สำคัญคือที่เราเราอยากได้คือตัวนี้ คือเป็นค่าอ๊อกซิเจนในเลือดนะครับ ว่ามีเท่าไหร่นะครับ เพราะอะไรในยุคนี้เนี่ยช่วงโควิดนะครับ โรคโควิด สิบเก้า เนี่ย อาการของมันคือจะทำให้คนที่เป็นเนี่ยหายใจไม่ค่อยออก เพราะว่ามันลงปอดนะครับ แล้วก็พอหายใจไม่ออกเนี่ยค่าอ๊อกซิเจนในเลือดนะครับ ก็จะต่ำลงนะครับ ถ้าต่ำกว่า แปดสิบ เนี่ยคือมีปัญหานะครับ ต้องไปแอดมิดแล้วล่ะ ถ้าถ้า แปดสิบ นี่คืออาจจะมีปัญหาเรื่องของฝ้าลงปอดแล้วหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจก็ต้องไปเอ็กซเรย์นะครับ แต่ที่แน่ๆคือมีปัญหาแน่นอน ถ้าต่ำกว่า แปดสิบ แล้วเนี่ย ควรจะต้องไปที่โรงพยาบาลแล้วนะครับ หรือหาวิธีที่จะเข้าแอดมิดเพื่อตรวจสอบแล้วนะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ย เดี๋ยวผมจะลองวัดดูนะครับ เบื้องต้นเปิดฝานะครับ เอานิ้วแหย่เข้าไปให้สุดนะครับ วางแล้วก็กด ขออนุญาตยกขึ้นมาให้ดูนะครับ ด้านล่างจะเป็นอัตราการเต้นของหัวใจนะครับ ด้านขวาเนี่ยเป็นเป็นตัวเลขอัตราการเต้นของหัวใจผมนะครับ ยิ่งพูดเยอะมันก็จะเต้นเต้นขึ้นมาเยอะนะครับ เพราะว่าใช้ลมแล้วก็ใช้แรงในการพูดมันก็จะเหนื่อยกว่าปกติมันจะทำให้อัตราการเต้นหัวใจสูงหน่อย ส่วนตัวของผมเนี่ยค่อนข้างเรียกว่าเริ่มอ้วนดีกว่านะครับ มันก็จะเต้นสูงนิดนึง แล้วก็ไม่เป็นคนที่ไม่ค่อยออกกำลังกาย กินเป๊ปซี่นะครับ ก็ ก็จะสูงนิดหนึ่งนะครับ อายุเยอะแล้วด้วย นะครับ แล้วก็ด้านซ้ายจะเป็น เอส พี โอ ทู นะครับ ก็จะเป็นตัวเลขที่บ่งบอกว่ามีอัตราอ๊อกซิเจนในเลือดเนี่ยเท่าไหร่ นะครับ โดยปกติจะอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบ ขึ้น นะครับ ก็จะถือว่าปกติ นะครับ ของผมเนี่ย จากในเครื่องเนี่ยเขียนว่า เก้าสิบแปด ใช่ไหมครับ ทีนี้เนี่ย ตอนนี้เนี่ย พวกของก๊อปหรือของที่ไม่ดีหรือของที่มีปัญหาเนี่ย มีวิธีการวัดเนี่ยจากที่ผมไปหาจาก YouTube หรือจาก Facebook หรือ Google เนี่ยนะครับคร่าวๆเนี่ยมีอยู่สองแบบ นะครับผมจะเอาออกมาดูก่อน เครื่องมันก็จะดับ ทีนี้ผมจะอธิบายก่อนว่าที่ดังๆกันนะตอนนี้ เห็นเขาบอกว่า เอาปากกาหรือดินสอเสียบเข้าไป นะครับ แล้วเปิดเครื่อง ถ้ามัน ติด แสดงว่ามันมั่ว มันโกงเราหรือว่าเป็นของก๊อปของไม่ได้คุณภาพนั่นเอง โอเคเราจะมาลองดูกัน ปึ๊บ อันนี้เนี่ย มันแจ้งเลยว่า เราไม่ได้ใส่นิ้วเข้าไปนะครับแล้วก็ดับเข้าไปเลยแสดงว่าตัวนี้ วัดค่าการเต้นของหัวใจได้นะครับ แสดงว่าตัวตัววัดตัวนี้เนี่ยใช้ได้แต่ตอนนี้เนี่ยมันมี วิธีโกงมากขึ้นเรียกว่าโกงหรือว่าเสีย นะครับซึ่งตรงนี้เพื่อนๆต้องไปเช็คให้ดีนะครับ เช็คยังไงนะครับ วิธีการเช็คคือเอานิ้วเสียบเข้าไป นะครับ แล้วกด ค่าจะขึ้นละ ทีนี้เราจะมาดูค่าที่ตัวนี้ตัวเก้าสิบแปดตัวนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นค่าอ๊อกซิเจนในเลือด เราจะพิสูจน์ได้ด้วยการที่เรากลั้นหายใจ นะครับ เวลาเรากลั้นหายใจเสร็จแล้วเนี่ยเมื่ออ๊อกซิเจนไม่เข้าไปในปอด ค่าอ๊อกซิเจนในเลือดเราก็จะลดลงนะครับดังนั้นตัวเลขเก้าสิบกว่าตัวนี้เนี่ยจะต้องค่อยๆลดลง ไปเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้เนี่ยที่ผมซื้อมาเนี่ย เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจริงหรือมันแท้ หรือมันก๊อป หรือมันเสีย นะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ผมจะกั้นหายใจนะครับเดี๋ยวนับหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม โอเค ตัวนี้เนี่ยค่าอ๊อกซิเจนในเลือดเนี่ยแทบไม่ลดเลยนะครับ ก็คือ เก้าสิบ จากที่ผมลองมาประมาณ ห้ารอบ นะครับ ตัวนี้เนี่ยลงไม่เคยเกิน เนี่ยพอพูดปุ๊บคือตัวเลขมันมั่วครับ ทั้งที่ผมอันนี้ตอนนี้ผมหายใจปกตินะครับ แต่ลงไป แปดสิบเก้า ได้ยังไงก็ไม่ทราบเหมือนกัน เท่ากับตอนนี้เนี่ย เท่าที่เรารู้คือมันเหมือนจะวัดตัวอัตราการเต้นของหัวใจได้ แต่ไม่รู้ตรงหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะเทสให้ดู ส่วนตัวซ้ายเนี่ย มั่วแน่ๆแล้ว นะครับ ผมจะเทสตัวขวาได้ยังไง โอเค เดี๋ยวมาดูกัน ผมถอดก่อนนะครับ โอเค ผมมีนาฬิกาดิจิตอลอยู่นะครับ เป็นรุ่นหัวเว่ย แบนด์สาม Pro นะครับ ออกมาสักพักหนึ่งแล้วแหละ นะครับ ก็ จากที่เคยทดสอบเนี่ยวัดค่อนข้างตรงนะครับ ทีนี้เราจะมาวัดดู แล้วเดี๋ยวเทสพร้อมกันเลยกับตัวนี้ นะครับ อาจจะมองไม่ค่อยชัดหน่อย โอเค ตัวนี้เต้นฮาร์ด เทสทั้งคู่นะครับ สังเกตว่าอัตราการเต้น ของหัวใจก็ไม่ตรงกันนะครับ ด้านขวาของผมเนี่ยคือ หกสิบ กว่าเท่านั้นเอง เพราะผมไม่ได้เหนื่อยอะไร นะครับ รู้สึกปกติมากแต่พอพูดเยอะปุ๊บก็จะเริ่มขึ้น เริ่มขึ้นใช่ไหมครับ เนี่ยเป็น เจ็ดสิบ กว่าแล้ว อันนี้คือปกติ เพราะว่าผมนั่ง แล้วก็พูดตามปกติ มันเหนื่อยนิดเดียว เต็มที่ก็ขึ้นนิดหน่อยนะครับ ถ้าพูดเยอะๆก็จะขึ้นมากหน่อย แต่ด้านซ้ายเนี่ย คือไป เก้าสิบ แล้ว ไป แปดสิบ กว่า เก้าสิบ เนี่ย ตั้งแต่ต้นเลย ซึ่ง มันมั่วครับ แสดงว่าตัวเนี้ยมันเป็นของที่มั่วมากนะครับ แล้วก็ มันแค่กันสิ่งที่เข้าไปอยู่ในนี้นะครับ ว่ามันเป็นนิ้วจริงมีอัตราการเต้นจริงหรือเปล่า แต่ตัวเลขข้างบนเนี่ยมั่วนะครับสำหรับคนที่อาจจะไม่มีนาฬิกาหรือไม่มีตัวเช็คเนี่ยอาจจะดูยากหน่อยนะครับ อาจจะต้องวัดใช้นิ้ววัดเอาหรือว่าตามที่คุณพยาบาลเวลาวัดเนี่ยให้แตะดูนะครับ แล้วก็นับตามอัตราการเต้นแต่ละนาทีว่าในกี่วิจะต้องเต้นเท่าไหร่นะครับ ก็จะพออนุมานคร่าวๆได้ว่าเอ่อเราเนี่ยมีอัตราการเต้นหัวใจต่อนาทีประมาณเท่าไหร่นะครับ แต่ตัวนี้เนี่ยสรุปแล้วมั่วทั้งตัวเลขการเต้นหัวใจแล้วก็มั่วทั้งอัตรา เอส พี โอ ทู นะครับ ก็ซื้อมาเป็นอุทาหรณ์ให้เพื่อนๆนะครับ ตัวนี้เนี่ยตอนนี้ผมได้ส่งแจ้งเข้าไปทางผู้ขายแล้วนะครับ แล้วก็ติดต่อทาง Shopee โดยตรงแล้วเพื่อจะขอคืนเงินนะครับ ก็จะมาดูกันว่าจะได้รับผลตอบรับยังไงนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับเพื่อนๆมากๆนะครับ ว่าเข้ามาดูแล้วก็อยากให้เพื่อนๆได้รู้ข้อมูลตรงนี้จะได้เอาไว้ใช้ในอนาคตหรือว่าคนที่มีโอกาสติดขึ้นมาแล้วเนี่ยจะต้องซื้อตัวนี้หรืออยากจะซื้อตัวนี้เนี่ยจะตรวจสอบอย่างไรนะครับ ก็สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ขอให้ทุกคนปลอดภัยจากโควิดนะครับ หรือถ้าใครติดแล้วหรือว่ามีปัญหาอยู่ก็ขอให้หายไวๆนะครับ ผมเป็นกำลังใจให้ทุกคนเลย แล้ววันนี้ขอบคุณมากๆครับ อย่าลืมอ้ออย่าลืมกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีคลิปใหม่ๆก็จะเข้ามาดูกันได้นะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ